เก็บมะเขือพวงนะครับ เยอะแยะเลยครับนี่ ปลูกในกระถางนะครับ ของเราครับ ที่สวนของเขา เดี๋ยวเราทำกับข้าวครับผัดปลาบึกครับวันนี้ ฉ่าปลาบึกครับ ประกอบด้วยเครื่องผัดฉ่า จะมี กระชายนะครับพริกไทยอ่อน มะเขือเปราะมะเขือพวง ใบกะเพรา พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด พริกแกงครับ กระเทียมพริกไทยละกระเทียมพริกแดงจินดานะครับ แล้วก็พริกแห้งพริกหนูสวนแห้ง เครื่องปรุง ลงมือทำไปเลยครับใส่น้ำมันนะครับ ลงไปนะครับ เจียวให้หอมนะครับกระเทียม พริกแดงจินดา พริกหนูสวนพริก แห้ง ตำรวมกันนะครับ นะครับพริกแกงเผ็ดธรรมดาเนี่ยเพิ่มสีสันนะครับ คั่วนะครับให้หอมเลยนะครับ แห้งนะครับใส่น้ำลงไปนะครับใส่น้ำลงไป เฮ้ยซอสฝาเหลืองครับ ค่อยปรุงเอานะ ค่อยเติมฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ น้ำมันหอยใส่ น้ำมันหอยครับ ค่อยปรุงเอานะครับไปชิมดูนะครับ ความเผ็ดชอบเผ็ดก็ใส่พริก เยอะนะครับใส่ผักก่อนเลยครับ เราใส่ปลาทีหลังนะ กระชายพริกไทยอ่อนนะครับ มะเขือพวงมะเขือเปราะครับใส่ไปครับ ปรุงเสร็จแล้วนะครับใส่ปลาเลยครับ ปลาบึกนะครับวันนี้ผัดปลาบึก ผัดฉ่าปลาบึกครับ ค่อยกบในจมน้ำครับมันจะได้ไม่เหม็นคาวนะครับ ไปเลยครับใบกะเพราใบมะกรูดพริกแดงจินดาครับ ไปครับลงไปครับขั้นตอนสุดท้ายจากคนทำเบี้ยอย่างอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดครับรสชาติรสชาติมันนะครับ ชอบเผ็ดก็พริก เยอะๆนะครับพริกแห้งกับพริกแดงจินดาพริกหนูสวนนะครับตำ ใส่กระเทียมไปด้วยนะครับ ชอบเค็มก็น้ำปลานะครับ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับแต่ผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ